สวัสดีค่ะ มาพบกับมนลี่ฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะมนอยู่ที่บูธไทยวัสดุค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมนมีโปรโมชั่นมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มีรถที่มาโชว์นะคะสามรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่ารุ่นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆไทยวัสดุก่อนนะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรขายกันบ้างนะคะ แล้วบูธเราอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เริ่มจากคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Wildtrak ขับ สี่คูณสี่ นะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง Raptor นะคะ เพราะว่า Raptor คันนี้นะคะ เราตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าหรือว่าตัวล้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะส่วนลด หนึ่งแสน บาท คันนี้เฉพาะรถ test drive นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้รถใหม่นะคะ มันมีโปรโมชั่นให้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า นั่นเองนะคะ รวมไปถึงนะคะ ใครที่อยากได้ส่วนลดนะคะ มนก็มีส่วนลดให้มากเลยนะคะ ลองเข้ามาทักทายมนที่บูธไทยวัสดุกันนะคะ ไปดูรถคันที่สองรุ่นอะไรคะ ฟรีดาวน์ไปเลย นี่เลยค่ะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นแคปนะคะ เอ็กซ์ แอล นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ที่สำคัญฟรีดาวน์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะ อยากจะเลือกสีต่างๆ เรามีให้เลือกสีสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์สีขาว สีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ราคานะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะนะคะ ลูกค้าที่มองหาการใช้งานของรถนะคะ วันนี้มนก็มีมาให้นะคะ ไทยวัสดุนะคะมาชมคันต่อไปเลยค่ะ คันนี้ขายดีมาก ไปชมค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus Open Cab ยกสูงนะคะ และที่สำคัญแต่งหล่อมาก คันนี้ใส่ชุดฮอคให้ด้วยนะคะ ชุดฮอคคันนี้นะคะ มีชุดกันชนหน้านะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ที่สำคัญยังใส่สกู๊ปเพิ่มความเท่ความหล่อให้ด้วยนะคะ คิ้วล้อแล้วก็แม็กยางนะคะจัดเต็มคาราเบลให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ ราคาของเขาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์และได้ชุดแต่งแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไม่ต้องใช้คนค้ำอยากซื้อคนเดียวใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ สนใจนะคะก็ทักมนมานะคะ หรือเข้ามาหามนได้ที่ไทยวัสดุนะคะ วันนี้มนอยู่ทั้งวันเลยนะคะ แต่เราจัดรายการนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะที่ไทยวัสดุนะคะ ถึงนะคะจากนี้ไปอีก เจ็ด วันนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ ทักทายบูธฟอร์ดสุขุมวิท หกสิบสอง ได้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบูธที่ไทยวัสดุนะคะ ก็มีโปรโมชั่นให้เลือกและลดให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ สนใจนะคะสามารถทักเข้ามานะคะ หรือจะเข้ามาที่ไทยวัสดุได้นะคะเราอยู่ เจ็ด วันเลยนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ใครที่ออกรถ Wildtrak นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ เรามีบัตรน้ำมันนะคะ มูลค่าสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท ฟังไม่ผิดนะคะ สองหมื่น บาทออกรถจองรถในเดือนนี้และรับรถในเดือนนี้นะคะ รับไปเลยแรงกว่ามอเตอร์โชว์แน่นอนนะคะ ฝากไว้นะคะกับเพจ Molly Ford นะคะ สนใจอย่าลืมทักหามนนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ